ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า 2 ประเทศนี้เขาต้องพึ่งพากันยังไงบ้าง เริ่มจากอินเดียพึ่งพาจีนนะคะ เรามาดูตัวเลขนี้กันค่ะ ก็คือตั้งแต่ปี 2024 นะคะ อินเดียมีมูลค่านำเข้าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าจากจีนเกือบ 48,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ตัวเลขนี้มันเยอะมากนะ มันแปลว่าอินเดียพึ่งพาสินค้าอิเล็กทรอนิกส์จากจีนอย่างหนักเลยค่ะ ซึ่งสินค้าพวกนี้มันมีความสำคัญกับการเติบโตของเศรษฐกิจอินเดียมากด้วย เพราะนี่คือสินค้าต้นทุนของไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมสมาร์ทโฟน รถยนต์ EV หรือว่าการผลิตสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ในอินเดีย ที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างหนึ่งคืออินเดียพึ่งพาการนำเข้าแรร์เอิร์ธจากจีนค่ะ แล้วตอนที่ 2 ประเทศนั้นตีกันเนี่ยนะคะ จีนกับอินเดียเนี่ย จีนก็เคยสั่งแบบจำกัดการส่งออกแรร์เอิร์ธไปอินเดียด้วย อันนี้อินเดียเดือดร้อนเลยลำบากเลยตอนนั้นอะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรม EV พลังงานสะอาดอินเดียอะไรอย่างเงี้ย พวกที่เป็นไฮเทคโนโลยีอะต้องพึ่งพาแรร์เอิร์ธจากจีนหมดเลย และอีกเรื่องที่สำคัญเลยก็คือ อินเดียเนี่ยยังมีความต้องการที่จะต้องพึ่งพาความรู้ทางด้านเทคโนโลยีจากจีนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อการพัฒนาอุตสาหกรรม EV พลังงานสะอาด ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆกับอินเดียนะ โดยเฉพาะจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีเรื่องเกี่ยวกับพลังงานสะอาดแล้วก็ไฮเทคโนโลยีของจีนนะ เพื่อมาผลิตพลังงานหมุนเวียนราคาถูกให้กับประชากร 1,400 ล้านคนในประเทศอินเดียให้ได้ ส่วนจีน จีนต้องพึ่งพาอินเดียยังไง มีค่ะ มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้จีนจริงๆ มีแรงจูงใจสูงเลยที่ทำให้จีนเนี่ยก็ต้องอยากมีความกระชับความสัมพันธ์กับอินเดียค่ะ เพราะจีนโดนสหรัฐอเมริกาสาดสงครามการค้าใส่ใช่ไหมกีดกันการค้าใส่ทีนี้ถามว่าถ้าไม่ไปขายที่อเมริกา